รู้ถึงความผูกพัน ที่ลึกซึ้งกันนี้นะ แต่พ่อก็ขอเล่าให้เป็น ประวัติศาสตร์ให้ญาติโยมได้ฟังว่าทำไมหลวงพ่อกับพระไวยพจน์จึงผูกพันกัน พระไวยพจน์ในเวลาท่านมีเวลา ท่านก็จะพยายามนัดหมายหลวงพ่อ ว่าอยากจะไปถวายเพลที่วัด เป็นการส่วนตัว ถึงก็มีลูกศิษย์ลูกหา บางคนก็คุ้นเคยกันทั้งสองฝ่ายก็พยายาม หาเวลาของหลวงพ่อ จนที่สุดนะก็ได้โอกาสที่หลวงพ่อจะได้ฉัน อาหารที่พระไวยพจน์ได้เตรียมมาถวาย ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าพระไวยพจน์เป็น